She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Queen H Channel ช่องที่เป็นมากกว่าการดูดวงค่ะ เราเป็นทั้งเพื่อนทั้งที่ปรึกษาเป็นแหล่งพลังงานบวกที่พร้อมจะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับทุกคนค่ะ Positive Thing Positive Way because you are limitless ค่ะ และในวันนี้นะคะ Queen กับน้องเกรกรูก็จะชวนทุกคนค่ะ มาทำ Pick a Card กันนะคะขอเอาใจทุกๆคนเลยค่ะ วันนี้เรามากันในหัวข้อที่ว่า
She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her.
สิ่งที่จะเกิดขึ้นในเรื่องความรักของคุณในเดือนกันยายนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เราก็จะมาดูกันนะคะ ชาวคนโสดทั้งหลายนะคะ ว่าความรักของคุณเป็นยังไงจะปังปุริเย่ไหมนะคะ น่าตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ จะมีคนเข้ามาหรือเปล่า หรือว่าจักรวาลอยากจะบอกอะไรเผื่อให้คุณได้สละโสดในเดือน this month นี้นะคะ เดือน September นี้ค่ะ น่าตื่นเต้นจริงๆค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ อยากบอกให้กับทุกคนรู้ไว้ว่านี่คือ general reading เพราะงั้นอย่านำมันไปตัดสินใจใดๆ จนกว่าเราจะได้เช็คดวงส่วนตัวด้วยกันค่ะ ซึ่งรายละเอียดการเช็คดวงส่วนตัวด้วยกัน การขอคำปรึกษาการโค้ชการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ อยู่ในช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการ วันนี้นะคะเรามีไพ่อยู่ทั้งหมด 3 กองให้กับทุกคนเลือกนะคะ ซึ่งควีนก็จะให้ทุกคนเลือกน้องโกรกูนะคะ สิ่งมีชีวิตที่น่ารักที่สุดในกาแล็กซี่นะคะ โดยในกองแรกนะคะก็จะเป็น this one นะคะ น้องโกรกูที่ดื่มชานะคะ อันนี้คือกองที่ 1 นะคะ ถัดมาเลยนะคะ หลังจากได้น้องโกรกูดื่มชาแล้วก็จะเป็นน้องโกรกูนะคะ ที่กำลังจะกินไข่แมงมุมนะคะ น้องแบบเปิดตรงนี้แล้วนะแล้วพร้อมที่จะกินไข่แมงมุม อันนี้อยู่ในซีน episode ที่ 3 ของซีซั่น2นะคะ สามารถไปตามดูได้นะคะ แล้วก็สุดท้ายท้ายสุดเลยนะคะ คือน้องเบบี้โยดาน้องโครกรูนั่งซึมเป็นหมาหงอยนะคะ รักกองไหนชอบกองไหนเลือกได้ค่ะควีนเชื่อว่ามีเพื่อนๆที่น่ารัก จะทำ time stamp ให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ I do appreciate a lot ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ควีนกับน้องโครกูด้วยนะคะ สิ่งมีชีวิตที่น่ารักที่สุดในกาแล็กซี่นี้ถือว่าเป็นค่าครูให้กันและกัน แล้วก็เป็นค่าใช้แรงงานเด็กด้วยค่ะ So if you are ready เรามาดูกันเลยนะคะว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเรื่องความรักของคุณในเดือนนี้นะคะ เป็นอย่างไรนะ คนโสดทั้งหลายจะมีคนเข้ามาหรือเปล่า หรือว่าเป็นอย่างไร Let's take a look ด้วยกันค่ะ Let's get started ค่ะ
She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her.
She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something about her features. You'll find her beauty goes much deeper once you get to meet her. You see her walking down the boulevard. She got the posture of a superstar. She looks so fly in those Gucci slides. Yeah, I wonder what she hides under her disguise. Yeah. And all the girls around the world, they wanna be her. And all the dudes are trying to score like it's fever. She lives a double life, puts on a show. What's under the subtle smile, we'll never know. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something about her features. You'll find her beauty goes much deeper once you get to meet her. She's a Mona Lisa.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ใครก็ตามที่เลือก this one นะคะ น้องโกรกูที่ถือชาค่ะ นี่คือการอ่านของคุณค่ะ เรามา find out กันดีกว่าว่าดวงความรักของคุณเป็นยังไงบ้างในเดือนนี้นะคะ น่าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ หวังว่าทุกคนจะได้รับความรักที่ดี ให้เดือนนี้ใจดีสำหรับทุกๆคนเลยในเรื่องของหัวใจ ขอให้ทุกคนที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่แล้วก็คอมเมนต์นะคะ มีความรักที่ดีสุขสมหวังทุกประการเลยค่ะ ถ้างั้นนะคะเรามา take a look at your energy ดูไพ่กันเลยดีกว่าว่าเป็นอย่างไรนะคะ บอกเลยนะคะว่า energy ตรงนี้เนี่ยคนโสดนะคะ มีแววที่จะได้สละโสดในเดือนนี้ หรือไม่อย่างนั้นเนี่ยก็มีแววจะได้เจอกับคนที่ใช่ คนที่จักรวาลนำพานะคะ และควีนรู้สึกถึง energy ของชาวต่างชาติค่อนข้างโดดเด่น โดยเฉพาะชาว Western นะคะ ชาวยุโรปนะอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณเป็นสายฝอหรือว่าอยากได้แฟนสายฝอนะคะอ่ะถ้างั้นค่ะไพ่ที่คุณได้รับเลยมีดังนี้นะคะ Quick mention นิดหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะไปดูกันค่ะควีนมีรับดูส่วนตัวมีโค้ชเป็นการส่วนตัวนะคะใครอยากปลดล็อกชีวิตนะคะ อยากพลิกตัวตนนะ ใครอยากมีพลังงานที่ดีหรือว่าอยากได้ดวงที่เป็นของคุณโดยตรงนะคะ สามารถหลังไมค์มาปรึกษามาพูดคุยกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ นอกจากนี้เนี่ยยังมีเรื่องของการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะ เพื่อให้คุณปังปุริเย่มากขึ้นด้วยค่ะ ก็มาปรึกษากันได้นะคะ ยินดีให้ความช่วยเหลือมากๆเลยค่ะ The first one เลยนะคะก็คือ this one ค่ะ the Hierophant นะคะ The next card นะคะก็คือ the of Swords and the last one นะคะก็คือ this one ค่ะ the World นะคะบอกได้แบบนี้เลยค่ะว่า คนที่เลือกกองที่หนึ่งคนโสดคะคนโสด เธอจะได้สละโสดแล้วนะ หรืออย่างน้อยถ้าเธอยังไม่ได้ตอบตกลงปรงใจเป็นแฟนกับใคร เธอจะได้เจอกับคนที่สวรรค์สรรสร้างจักรวาลส่งมาให้ควีนแนะนำว่าในเดือนนี้นะคะ ตลอดทั้งเดือนนะคะ แนะนำให้มูเตลูอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างต่อเนื่องนะคะ ในเรื่องของความรักไม่ว่าจะเป็นอธิษฐานกับพระแม่ลักษมี พระแม่กวนอิม หรือพระแม่อุมาเทวี หรือว่าเทพเจ้าจันทรา หรืออะไรก็ตามเจ้าแม่ทับทิมที่คุณนับถือนะคะ whatever คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะช่วยให้คุณเนี่ยได้เจอกับความรักที่ดีที่เข้ามาควีนรู้ว่าบางคนในที่นี้เนี่ยอาจจะมีความเจ็บปวดในเรื่องของความรักนะคะ อาจจะรู้สึกอกหักหรือว่ารู้สึกเศร้าหรืออาจจะเพิ่งเลิกรากับใครสักคนมา หรือแม้กระทั่งว่ากำลังรอใครสักคนที่เข้ามาในชีวิตอาจจะเป็นคนเก่าๆอะไรเงี้ยค่ะควีนรู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้อง chin up อ่ะคุณจะต้องเชิดหน้าชูตาแล้วก็ ลุกขึ้นมาปฏิวัติตัวเองนะคะ กลับมาพัฒนาตัวเองให้ดี กลับมา ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งที่จะทำให้คุณได้สละโสดนะคะ กลับมาปฏิวัติตัวเองพูดง่ายๆนะคะ เพราะว่าในเดือนนี้เนี่ยเป็นโอกาสของคุณที่คุณจะได้สละโสด แล้วแต่ถ้าว่าคุณไม่ทำอะไรเลย คุณนอนรอจักรวาลส่งผู้ชายมาให้เฉยๆเนี่ยนะ ถามหน่อยผู้ชายจะมาเคาะประตูบ้าน แล้วบอกเนี่ยคือเนื้อคู่หรือเปล่าเขาไม่ใช่ Grab นะที่จะมาส่งของให้คุณ หรือเขาอาจจะเป็น Grab ก็ได้ที่เป็นเนื้อคู่ของคุณเนี่ยออกปะ basically คือ Queen แค่จะบอกว่า you need to develop yourself, you need to create opportunity for other people นึกออกไหม ไม่ใช่ว่าคุณรอเฉยๆ โอ้ยใช่อธิษฐานฉันมูแล้วเดี๋ยวแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะพามาไม่ คือถ้าหากว่าคุณไม่เล่นแอปถ้าหากว่าคุณไม่ออกไปข้างนอก คุณก็จะไม่ได้เจอพวกเขาเหล่านี้ไงควีนบอกเลยค่ะว่าในเดือนนี้เนี่ย มีโอกาสที่คุณจะได้เจอกับคนที่มีชื่อเสียง คนที่ popular คนที่เป็นชาว Western นะคะ คนที่อาจจะเป็นลูกครึ่งแต่มีความเป็นฝรั่ง แต่ที่แน่ๆเนี่ย คุณมีโอกาสจะได้เจอคนเหล่านี้ เพราะจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะส่งมาให้ เพียงแต่คุณจะต้องเปิดประตูหัวใจของคุณ ให้คนพบกับคนเหล่านี้นะคะ เล่นแอปออกไปเที่ยวหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะคือรู้สึกว่าการไปวัดหรือการไปสถานที่ทางศาสนาจะเปิดโอกาสให้คุณ ได้พบกับคนใหม่ๆ แปลกดีเหมือนกัน คือหมายถึงหลังจากคุณไปมูแล้วคุณไปเที่ยวต่ออะไรเงี้ย คุณก็อาจจะได้เจอกับคนที่คุณรู้สึกสนใจอะไรเงี้ยค่ะนะคะ และนอกจากนี้นะคะจักรวาลก็อยากจะบอกว่าคุณเนี่ยคู่ควรกับความรักที่ดี และในเดือนนี้เนี่ย ทุกอย่างมัน open for you แล้ว แต่อยู่ที่ว่า you จะ do something for yourself หรือเปล่านะช้าต้องบอกเลยค่ะว่าในเดือนนี้เนี่ยชาวต่างชาติมีอิทธิพลต่อคุณมากๆ หรือบุคคลที่มีชื่อเสียงอาจจะมีอิทธิพลต่อคุณมากๆ เพราะฉะนั้นอย่าลืมสร้างโอกาสให้กับตัวเองนะคะ สร้าง opportunity คุณได้รับสิทธินั้นเดี๋ยวนี้นะคะ มีแววได้สละโสด มีแววได้มีคนคุย มีแววได้เจอคนที่ใช่นะจ๊ะ ถือว่าดีมากๆ แต่ขอให้คุณ develop yourself นะ แล้วก็ create opportunity to meet other people โอเคนะจ๊ะอ่ะก่อนจากกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าอาหารเสริมดวงของคุณใน September นี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะจ๊ะ แต่ก่อนที่จะไปดูกันนะคะ อยากบอกกับทุกคนรู้ไว้ว่านี่คือ general reading เพราะงั้นอย่านำมันไปตัดสินใจใดๆจนกว่าเราจะได้เช็คดวงส่วนตัวด้วยกันค่ะ ซึ่งรายละเอียดการเช็คดวงส่วนตัวด้วยกัน การขอคำปรึกษา การโค้ช การเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ อยู่ในช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ ก่อนอื่นค่ะ ต้องให้น้องโครกูของเราใช้ Force ก่อน Come on โกกรูโครกูใช้ Force เร็ว ดีมาก เราจะให้สิ่งนี้เป็นการตอบแทนน้อง คุกกี้ที่น้องอยากได้ เบบี้โยดาบอกว่าฉันอยากได้ตอนไหน เธอหิวตลอดเวลานั่นแหละ ใช่ไหม แน่แน่อะอาหารเสริมดวงของคุณในเดือนนี้นะคะ ที่จะช่วยให้ความรักของคุณปังปุริเย่นะคะ แล้วก็ได้เจอกับคนใหม่ๆมากขึ้นนะคะ ก็คือ this one ค่ะ ข้าวผัดนะคะ ข้าวผัดคืออย่างแรกที่คุณควรจะทานนะคะ และ the next one นะคะก็คือ avocado dip นะคะ หรืออาจจะเป็นหลนเต้าเจี้ยวนะคะ น้ำพริกสีขาวได้หมดเลยนะคะ ก็จะเสริมดวงของคุณให้ปังปุริเย่มากขึ้นในช่วงนี้นะคะนะก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความรักที่ดีได้เจอกับคนที่ใช่อย่างที่ไพ่บอกนะคะ เพราะเดือนนี้เนี่ยมีโอกาสแล้วที่ได้เจอกับเนื้อคู่ของคุณ และเนื้อคู่ของคุณมีโอกาสสูงมากที่จะเป็นคนผิวขาวเป็นคนต่างชาตินะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณ อาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับไกด์เกี่ยวข้องกับการเดินทางนะคะ การบินหรือการใช้ภาษาหรือแม้กระทั่งครูอาจารย์ติวเตอร์นะคะ หรือคนที่อายุมากกว่าคุณมากๆ อาจจะแบบหลัก 5 ปีถึง 10 ปีนะคะ มีโอกาสเจอค่อนข้างสูงเลยค่ะ ตื่นเต้นมากๆเลยนะอ่ะขอให้ได้เจอกันทั่วหน้านะคะ และถ้าหากว่าคุณอยากจะรู้ว่าดวงความรักของคุณจริง ๆ แล้วเป็นยังไงนะคะ จะมีใครเข้ามาหรือเปล่านะคะ หรือว่า situation เรื่องของความรักจะดีขึ้นหรือไม่นั้น หลังไมค์มาหารือมาปรึกษามาพูดคุยกับควีนเป็นการส่วนตัวได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมาก ๆ ที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ หวังว่าทุกคนนะคะจะ enjoy ไปกับวิดีโอนี้ May the force be with you all ค่ะ จะ have a good day, have a great day ค่ะ และถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ หลังไมค์มาหารือกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ See you all in the next คลิปวิดีโอค่ะ Bye.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เลือกกองที่2นะคะ ใครก็ตามที่เลือกน้องโกรกูจะกินแมงมุมนะคะ น้องแบบเปิดที่ซ่อนของแมงมุมแล้วพร้อมกินไข่แมงมุมทันทีนะคะ นี่คือการอ่านของคุณค่ะ น่าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ อุ๊ยตื่นเต้นจังเลยค่ะ เรามา find out กันดีกว่าว่าดวงความรักของคุณเป็นยังไงบ้างในเดือนนี้นะคะ น่าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ หวังว่าทุกคนจะได้รับความรักที่ดี ให้เดือนนี้ใจดีสำหรับทุกๆคนเลยในเรื่องของหัวใจ ขอให้ทุกคนที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่แล้วก็คอมเมนต์นะคะ มีความรักที่ดีสุขสมหวังทุกประการเลยค่ะ ถ้างั้นนะคะเรามา take a look at your energy ดูไพ่กันเลยดีกว่าว่าเป็นอย่างไรนะคะ สำหรับไพ่ที่ได้รับนะคะ โอ้โห บอกแบบนี้เลยนะคะว่าในเดือนนี้เนี่ย จักรวาลเปิดทางเรียบร้อยแล้วนะ สิ่งที่คุณไปมูมาในเรื่องของความรัก เริ่มจะเห็นผลแล้วนะคะควีนรู้สึกถึงความรักที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณ โอกาสที่คุณจะได้พบกับคนใหม่ๆ และสิ่งที่จะทำให้คุณรู้สึก popular มากๆในเดือนนี้ เดือนนี้นะคะ ใครยังไม่ได้สมัคร Tinder Go จัดไปนะคะ ใครยังไม่ได้มีแอปพลิเคชัน ใครมัวแต่อยู่ในบ้านนะคะ ไม่ออกไปไหนเนี่ย ถึงเวลาแล้วนะ ที่ต้องพาตัวเอง go outside of your home and get out of your comfort zone in order to meet new people. It's very good chance for you. So มา take a look กันเลยค่ะว่าไพ่แต่ละใบที่คุณได้รับนั้นเนี่ยมีอะไรนะคะ Quick mention นิดนึงนะคะ ก่อนที่จะไปดูกันค่ะควีนมีรับดูส่วนตัวมีโค้ชเป็นการส่วนตัวนะคะ ใครอยากปลดล็อกชีวิตนะคะ อยากพลิกตัวตนนะ ใครอยากมีพลังงานที่ดีหรือว่าอยากได้ดวงที่เป็นของคุณโดยตรงนะคะ สามารถหลังไมค์มาปรึกษามาพูดคุยกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ นอกจากนี้เนี่ยยังมีเรื่องของการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะ เพื่อให้คุณปังปุริเย่มากขึ้นด้วยค่ะ ก็มาปรึกษากันได้นะคะ ยินดีให้ความช่วยเหลือมากๆเลยค่ะ โดยในใบแรกนะคะที่คุณได้รับก็คือ this one ค่ะ คือ the lovers นะคะ lovers ค่ะ The next card นะคะก็คือ King of Wands นะคะ and the last one เลยนะคะก็คือ Four of Chalices ค่ะ Apparently นะคะว่าในเดือนนี้เนี่ยคุณจะได้เจอกับคนที่อายุมากกว่าที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ เขาอาจจะเป็นคนผิวเข้ม หรืออาจจะเป็นคนผิวสองสี หรืออาจจะเป็นคนที่ทำงานกลางแจ้งนะคะทำงานแบบวิศวะทำงานสายเถื่อนๆหรืออาจจะเป็นพวก manager ผู้บริหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เข้ามาในชีวิต เขาจะเป็นหัวหน้านะคะคุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ มี charisma มากๆนะคะ แล้วเขาก็เป็นคนที่ friendly ดูดีมีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่ popular มากๆด้วยเช่นกันนะคะ มีหลายคนที่ชื่นชอบเขานะคะ มีหลายคนที่ให้ความสนใจในตัวเขา และเขาก็ดู friendly มากๆ ในสายตาของคนหลายคนดูเหมือนจะเพย์บอยเจ้าชู้ แต่จริงๆแล้วเนี่ย เป็นคนรักเดียวใจเดียวนะคะ มีโอกาสที่จะเจอค่ะ พี่รู้สึกเลยว่าคนที่จะเข้ามาหาคุณในเดือน this month นี้นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในเนื้อคู่ของคุณนะคะ เป็นคนที่จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนำพามานะคะ แต่ถ้าว่าคุณไม่ได้อยากจะได้คนในคำทำนายคนนี้ หรือว่าคนที่อยู่ในเดือนนี้เนี่ย ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คงส่งมาให้ใหม่ และควีนมองว่านอกจากคนคนนี้เนี่ยที่เป็นหนึ่งในเนื้อคู่ที่จะเข้ามา ตัวคุณนะคะ คนโสดทั้งหลายค่ะควีนบอกเลยค่ะว่า มันยังจะมีโอกาสที่คุณจะได้เจอกับคนอื่นๆอีกด้วยนะคะ ที่เข้ามาให้คุณเลือกสรรนะคะ ตามใจอยากของคุณเลยค่ะว่าเป็นยังไงนะคะนะมีโอกาสที่ได้เจอทั้งคนที่เป็นเนื้อคู่แล้วก็คนที่ไม่ได้เป็นอะไรกันเลยจากในอดีตชาติ ก็มีโอกาสที่จะได้เจอนะคะ อยู่ที่ว่า คุณจะเปิดรับหรือเปล่า แต่เท่าที่ดูจากไพ่นะคะไพ่ขึ้นว่า บางคนในที่นี้มีโอกาสจะ miss opportunity ด้วยนะ มีโอกาสที่จะแบบพลาดโอกาสด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยจงเตรียมพร้อมสำหรับทุกๆโอกาสพอเวลาเข้ามา คุณจะได้คว้ามันได้เลย จะได้ไม่ต้องแบบ มัวแต่เฮ้ยลังเลก่อนมัวแต่ขอคิดดูก่อนนะอะไรเงี้ยแล้วมันจะทำให้คุณพลาดโอกาสอย่างที่บอกนะคะ อันนี้ก็คือเตือนไว้ก่อนเลยนะ และคนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ขี้น้อยขี้งอนด้วยนะคะ แต่ที่แน่ๆค่ะก็คือศรรักจะปักอก ใครสักคนให้มาคลั่งรักคุณแต่อยู่ที่คุณจะเลือกเขาหรือเปล่า คุณจะคว้าโอกาสนี้ไว้ หรือคุณจะปล่อยให้โอกาสเนี่ยผ่านลอยไปนะคะ ก็ต้องมาดูกันต่อนะ ก็ถือว่าเป็นพลังงานภาพรวมที่ถือว่าดี แต่สุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณจะเอาหรือเปล่าแค่นั้นแหละ แต่ก็ถ้าเอาก็มันก็คือ your opportunity นะ คุณก็จะได้อะไรที่มันดีๆ เอางี้ดีกว่า at least ถ้าคุณอยากได้แฟนอะมันก็มีโอกาสที่คุณจะได้เจอคนที่มี potential ที่จะเป็นแฟนคุณได้นะคะนะ มาก่อนจากกันนะคะ เรามาดูอาหารเสริมดวงของคุณดีกว่านะคะ ว่าเป็นอย่างไรในเดือนนี้นะคะ คุณควรจะทานอะไรเพื่อเสริมดวงบ้างค่ะเบบี้ยดาร้องนะคะก่อนอื่นต้องให้น้องโกรกูใช้ฟอนส์ก่อนค่ะ แต่ก่อนที่จะไปดูกันนะคะ อยากบอกกับทุกคนรู้ไว้ว่านี่คือ general reading เพราะงั้นอย่านำมันไปตัดสินใจใดๆจนกว่าเราจะได้เช็คดวงส่วนตัวด้วยกันค่ะ ซึ่งรายละเอียดการเช็คดวงส่วนตัวด้วยกัน การขอคำปรึกษา การโค้ช การเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ อยู่ในช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ ดีมากน้องบอกว่าอยากเลิกงานแล้ว เราจะให้ this one นะคะก็คือ คุกกี้ที่น้องอยากได้ แน่ๆอ่ะ ไหนๆน้องได้คุกกี้แล้วนะคะ เราก็มาดูกันเลยอ่ะ <laughs> อาหารเสริมทุกชั้นชอบเสียงเมื่อกี้มากเสียงน้องดูแบบกรีดร้อง ตื่นเต้นอะไรอย่างนี้นะคะ เบคอนนะคะ อันนี้คืออย่างแรกเลยนะคะ เบคอนก็จะเสริมดวงของคุณให้ปังปุริเย่ในเดือนนี้นะคะ แล้วก็แกงส้มโรตีจานายนะคะ โรตีที่กินกับอาหารสีส้มนะคะ หรือว่าอาหารสีส้มเฉยๆก็ได้นะคะ ปลาส้มได้เหมือนกันนะคะ จัดไปค่ะ ก็จะเสริมดวงของคุณให้ปังปุริเย่มากขึ้นนะคะ เพิ่มโอกาสให้คุณได้เจอกับเนื้อคู่ของคุณนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่ควีนบอกอะเดือนนี้จักรวาลเปิดทางแต่อยู่ที่คุณว่าจะคว้าโอกาสหรือว่าจะ miss your opportunity แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าแบบคนที่เข้ามามันยังไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าในเดือนถัดๆไปจักรวาลอาจจะเมตตาส่งคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตคุณอีกก็ได้นะคะนะก็ต้องไปดูกันต่อไปน่าตื่นเต้นมากๆเลยอะยินดีด้วยนะจ๊ะ และถ้าหากว่าคุณอยากจะรู้ว่าดวงความรักของคุณจริงๆแล้วเป็นยังไงนะคะ จะมีใครเข้ามาหรือเปล่านะคะ หรือว่า situation เรื่องของความรักจะดีขึ้นหรือไม่นั้น หลังไมค์มาหารือมาปรึกษามาพูดคุยกับควีนเป็นการส่วนตัวได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ หวังว่าทุกคนนะคะจะ enjoy ไปกับวิดีโอนี้ May the force be with you all ค่ะ จะ have a good day, have a great day ค่ะ และถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ หลังไมค์มาหารือกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ See you all in the next clip video ค่ะ Bye. สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เลือกกองที่ 3 นะคะ ใครก็ตามที่เลือกน้องโครกูทำหน้าอ้อนบึ้งตึงหนึ่งกลุ่มเหมือนจะร้องไห้นะคะ นี่คือการอ่านของคุณค่ะ เรามา find out กันดีกว่าว่าดวงความรักของคุณเป็นยังไงบ้างในเดือนนี้นะคะน่าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ หวังว่าทุกคนจะได้รับความรักที่ดี ให้เดือนนี้ใจดีสำหรับทุกๆคนเลยในเรื่องของหัวใจ ขอให้ทุกคนที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่แล้วก็คอมเมนต์นะคะ มีความรักที่ดีสุขสมหวังทุกประการเลยค่ะ ถ้างั้นนะคะเรามา take a look at your energy ดูไพ่กันเลยดีกว่าว่าเป็นอย่างไรนะคะสำหรับไพ่ที่คุณได้รับเลยนะคะ บอกเลยค่ะว่าในเดือนนี้เนี่ย จักรวาลเปิดทางแล้วนะคะ แม้คนที่เข้ามานะคะ อาจจะยังไม่ใช่เนื้อคู่ แต่ว่าก็มี potential มากพอที่คุณและเขาเนี่ยจะสามารถไปต่อได้เพื่อสานสัมพันธ์ได้นะคะ เดือนนี้มีโอกาสที่ศรรักจะปักอกเข้าที่หัวใจ จะเกิดการตกหลุมรักอย่างรวดเร็วฉับพลันทันไว แบบไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะนะอันนี้มีโอกาสสูงมากๆเลยนะคะ ในสิ่งที่ควีนรู้สึกได้นะคะควีนรู้สึกว่า คุณกำลังจะได้ประสบกับเหตุการณ์บางอย่างที่จะเป็น life changing forever in your love life เลยนะคะ so มาดูไพ่กันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างค่ะ Quick mention นิดนึงนะคะ ก่อนที่จะไปดูกันค่ะ ควีนมีรับดูส่วนตัวมีโค้ชเป็นการส่วนตัวนะคะ ใครอยากปลดล็อกชีวิตนะคะ อยากพลิกตัวตนนะ ใครอยากมีพลังงานที่ดีหรือว่าอยากได้ดวงที่เป็นของคุณโดยตรงนะคะ สามารถหลังไมค์มาปรึกษามาพูดคุยกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ นอกจากนี้เนี่ยยังมีเรื่องของการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะ เพื่อให้คุณปังปุริเย่มากขึ้นด้วยค่ะ ก็มาปรึกษากันได้นะคะ ยินดีให้ความช่วยเหลือมากๆเลยค่ะ The first one นะคะก็คือ The Tower นะคะ The next card ค่ะก็คือ this one นะคะ Page of Wands นะคะ and the last one เลยนะคะก็คือ Eight of Wands นะคะสามใบตรงนี้นะคะ คือสิ่งที่คุณได้รับนะจ๊ะ โอเค มาชัดเจนเลยนะคะ อย่างที่ควีนได้เกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็คือคุณมีโอกาสที่จะได้เจอกับใครสักคนที่ อาจจะเป็นคนที่ทำให้คุณตกหลุมรักอย่างรวดเร็วฉับพลันทันไว แม้คนคนนี้จะยังไม่ใช่เนื้อคู่ แต่ว่าก็เป็นคนที่คุณสามารถพัฒนาไปได้อะไรเงี้ยค่ะ มี potential ที่จะเป็นแฟนที่ดีได้นะคะ ในอนาคตนะ การเดินทางจะนำพาให้คุณได้เจอกับคนคนนี้นะคะ โดยเฉพาะการเดินทางทางอากาศนะคะ เช่น การเดินทางไปต่างประเทศ การเดินทางจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ กรุงเทพไปภูเก็ต ภูเก็ตไป กระบี่ภูเก็ตไปสิงคโปร์อะไรอย่างเงี้ย พูดง่ายๆก็คือการเดินทางในทริปที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้เนี่ย มันจะทำให้คุณได้เจอกับ คนใหม่ๆ คือรู้สึกว่าบางคนในที่นี้เนี่ยอาจจะมีการเดินทางไปโซนยุโรปนะคะ เพราะคุณเห็นภาพของปราสาท อาจจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว หรือ somehow อาจจะเป็นดิสนีย์แลนด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โตเกียวดิสนีย์แลนด์หรือ Universal ที่มันมีปราสาทคือสิ่งที่คุณเห็น นะบางคนอาจจะไปแบบ ไปท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไปสวนสนุกอะไรเงี้ยก็อาจจะได้เจอกับคนคนนี้เขาน่าจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณนะคะ การที่คุณไปทำ activity ใหม่ๆ มันจะเปิดโอกาสให้คุณได้พบกับคนใหม่ๆ และควีนรู้สึกว่าคุณจะได้พบกับคนที่ เขาดูมี passion ดู กระตือรือร้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เข้ามาในชีวิตนะคะ หรือถ้าหากว่าคุณได้เจอกับใครสักคนที่คุณรู้สึก ประทับใจรู้สึกปลื้ม อยากกด follow ไว้กดได้ อยากเข้าไปทักทายไหม ถ้าอยากเข้าก็เข้าไปได้นะคะ มันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นในการสานสัมพันธ์ คือทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะในเมื่อคุณมีโอกาสที่ได้เจอกับคนใหม่ ๆ แล้ว อย่ารอให้เขาเข้าหา เพราะว่าสิ่งที่ไพ่ขึ้นตรงนี้คือการที่คุณต้อง create opportunity ด้วยนะคะ เหมือนคุณเห็นคนที่คุณรู้สึกสนใจไพ่ขึ้นว่า คุณต้องเป็นฝ่ายแบบ take action คุณต้องเป็นฝ่ายแบบเข้าไป คุยกับเขาอะไรเงี้ยค่ะนะคะ นั่นคือสิ่งที่ควีนรู้สึกได้เลยนะคะ เพราะงั้นในระหว่างที่คุณต่อแถวขึ้น roller coaster หรือแม้กระทั่งคนที่นั่ง roller coaster ข้างๆ คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะรู้จักเขา just talk to him แค่คุยกับเขา who knows มันอาจจะสร้างสัมพันธ์ที่ยิ่งใหญ่ระหว่างคุณและเขาได้ในอนาคตอะไรเงี้ยค่ะ จักรวาลกำลังจะเปิดโอกาสให้คุณได้พบกับคนใหม่ๆ แต่อยู่ที่คุณจะ take this chance หรือเปล่านึกออกไหม เนาะเออเพราะเท่าที่ดูจากตรงนี้เนี่ย คุณจะได้เจอกับคนที่เขาตรงสเปคคุณ โอเค อย่างน้อยอาจจะยังไม่ใช่เนื้อคู่ แต่ก็คุยกันไปได้อะไรเงี้ยค่ะนะไม่ต้องรอเนื้อคู่แล้วค่ะ เอาแบบณเวลาเนี่ยเห็นและรู้สึกชอบก็แค่เข้าไปคุยนะคะนะ จะต้องสร้าง opportunity ด้วยตัวเองด้วย และควีนรู้สึกว่า ในเร็วๆนี้นะคะ คุณอาจจะได้เจอกับคนคนนี้แบบบังเอิญด้วยนะคะ อย่างที่บอกไปมันคือ situation ที่เป็น life changing เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีอิทธิพลต่อชีวิตรักของคุณคนโสดเลยนะครับอ่ะก่อนจากกันนะคะ เรามาดูอาหารที่คุณควรทานและงดทานในเดือนนี้ดีกว่านะคะ แต่ก่อนที่จะไปดูกันนะคะ อยากบอกกับทุกคนรู้ไว้ว่านี่คือ general reading เพราะงั้นอย่านำมันไปตัดสินใจใดๆจนกว่าเราจะได้เช็คดวงส่วนตัวด้วยกันค่ะ ซึ่งรายละเอียดการเช็คดวงส่วนตัวด้วยกัน การขอคำปรึกษา การโค้ช การเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ อยู่ในช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ อ่ะ ก่อนจากกันนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าอาหารอะไรที่คุณควรทานในเดือนนี้บ้างนะคะ มาเสริมดวงความรักกลุ่มหนึ่งเลยนะ this September ค่ะ ก่อนอื่นต้องให้น้อง Baby Yoda ใช้ฟอสก่อนค่ะ Come on.
เกรเกร Baby โยดาเร็ว come on เดี๋ยวเลิกงานกันแล้วมาสู้ ใช้ force เฮ้ย ทำไมโกกูไม่ใช้ force ล่ะเร็ว come on มาเร็ว อ่ะถ้ารอบนี้ไม่ใช้ไม่เป็นไรแล้วก็ น้องหัวเราะอย่างเดียวเลยนะคะโกกูดื้อจังเอาไปเลยอ่ะคุกกี้ ชาตินี้น้องไม่ทำ force ให้แล้วน้องบอกว่าฉันเหนื่อยแล้วจะกินนะ อ่ะอาหารที่คุณควรจะทานในเดือนนี้เลยนะคะ ก็คือ this one นะคะ เอสเปรสโซ่นะคะ จะเสริมดวงของคุณให้ปังปุริเย่มากขึ้นนะคะ กับ this one นะคะ ก็คือขนมปังอบชีสนะคะ ก็จะเสริมดวงให้ปังปุริเย่ในเดือน September นี้นะคะ ขอให้เดือนนี้เนี่ย คุณได้เจอกับคนที่คุณรู้สึกถูกใจแล้วก็เข้าหาพวกเขาเหล่านั้น แม้ว่าเขาจะยังไม่ใช่เนื้อคู่ แต่ว่ามันเป็นคู่สร้างได้เนื้อออกป้าอย่าไปยึดติดกับคำว่า soulmate twin flame อะไรมากมายนัก ให้ดูว่าหัวใจของคุณอะอยากได้อะไร The heart know what it want โอเคไหมอ่ะถ้างั้นนะคะก็ขอให้โชคดีมากๆเลย ถือว่าเป็นพลังงานที่บวกนะคะ พาตัวเองออกไปพบกับอะไรใหม่ๆด้วยนะจ๊ะ และถ้าหากว่าคุณอยากจะรู้ว่าดวงความรักของคุณจริงๆแล้วเป็นยังไงนะคะ จะมีใครเข้ามาหรือเปล่านะคะ หรือว่า situation เรื่องของความรักจะดีขึ้นหรือไม่นั้น หลังไมค์มาหารือมาปรึกษามาพูดคุยกับควีนเป็นการส่วนตัวได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ หวังว่าทุกคนนะคะจะ enjoy ไปกับวิดีโอนี้ May the force be with you all ค่ะ จะ have a good day, have a great day ค่ะ
และถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ หลังไมค์มาหารือกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ See you all in the next คลิปวิดีโอค่ะ Bye.